โรงเรียนอนุบาลภัทรวรรณ ตั้งอยู่เลขที่ 47 หมู่ 2 ตำบลคำบ่อ อำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนคร ก่อตั้งเมื่อปี 2547 โดยนายธัญพร เหมทุลิน และนางภัทราพร เหมทุลิน เริ่มแรกจัดการเรียนการสอนในระดับชั้นปฐมวัย ปัจจุบันจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นปฐมวัย ถึงชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ปัจจุบันบริหารงานโดย นายธัญพร เหมทุลิน ตำแหน่งผู้รับใบอนุญาต นางภัทราพร เหมทุลิน ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน นายวิทวัฒน์ เหมทุลิน ตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียน นาง Sukanya Hemathulin ตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียน อัตลักษณ์ ว่ายน้ำเพื่อชีวิต มีจิตใฝ่เรียนรู้ เอกลักษณ์ สืบสานวัฒนธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง คำขวัญ ดินแดนนี้คือบ้านฐานความรู้ ดินแดนนี้เป็นที่อยู่แสนหรรษา ดินแดนนี้เป็นแหล่งอบรมจริยา ดินแดนนี้สร้างคุณค่าชีวิตคน โรงเรียนอนุบาลภัทรวรรณ ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษา และบูรณาการจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียนตลอดมา ดังนี้ 1. ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษาได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้บริหารจัดการงานในสถานศึกษาทั้ง 4 ด้าน ได้แก่ ด้านการบริหารงานวิชาการ บริหารงานบุคคล บริหารงานงบประมาณ และบริหารงานทั่วไป เพื่อให้สถานศึกษามีความมั่นคงยั่งยืนในมิติต่างๆ 2. ด้านหลักสูตรและการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ผู้บริหารและคณะครูได้ทำกิจกรรม PLC เรื่องน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้บูรณาการกับทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ โดยวิธีการถอดบทเรียน เรื่องที่จะสอนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้เด็กและผู้เรียนได้เข้าใจหลักการอย่างลึกซึ้ง เพื่อปลูกฝังเป็นการปฏิบัติในชีวิตประจำวันของเด็กและผู้เรียนเองโดยธรรมชาติ 3. ด้านการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน สถานศึกษาน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้กับทุกกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โดยวิธีการถอดบทเรียนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนเรื่องนั้นๆ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ยกตัวอย่างเช่น กิจกรรมตลาดนัดอาชีพ กิจกรรมปลูกผักกินเอง กิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน กิจกรรมดนตรีนาฏศิลป์ กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ กิจกรรมวันเข้าพรรษา กิจกรรมค่ายพุทธธรรม กิจกรรมวันวิทยาศาสตร์ กิจกรรมวันสุนทรภู่ กิจกรรมวันคริสต์มาส กิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ และอื่นๆ 4. ด้านการพัฒนาบุคลากรของสถานศึกษา สถานศึกษาให้ความสำคัญเกี่ยวกับการส่งเสริมศักยภาพของครูผู้สอนในทุกมิติ ผู้บริหารและคณะครูมีกิจกรรม PLC ทุกวัน ทั้งเป็นทางการและกลุ่มย่อย สถานศึกษาจัดอบรมสัมมนา ทั้งรูปแบบออนไซต์และรูปแบบออนไลน์ และเข้าร่วมการอบรมสัมมนาที่เครือข่ายจัดทุกครั้งที่มีโอกาส ฝ่ายบริหารมีการนิเทศติดตามการจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียนอย่างสม่ำเสมอ สุดท้ายนี้ สถานศึกษาน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาบริหารจัดการสถานศึกษา และบูรณาการจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียน เพื่อปลูกฝังให้เด็กและผู้เรียนนำไปเป็นหลักแนวคิด ใช้ในชีวิตประจำวันตนเองได้ เตรียมตัวพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงในทุกมิติ